ลิเกคณะ
ผมขอเวลาสักครู่ครับ ผม พงเทพ หรือจะเรียกว่าหลงก็ได้ครับ ผมอยากจะประกาศให้ทุกคนในที่นี้ได้ทราบว่า ผมหลงรักนางเอกลิเกคนหนึ่ง แต่ผมทำผิดพลาดกับเธอ ทำให้เธอเสียใจ ผมขอให้ทุกคนในหอประชุมนี้ เป็นสักขีพยาน ว่าในหลง จะซื่อสัตย์กับจอมนางเพียงคนเดียว จอม เป็นนางเอกในชีวิตให้พี่ แต่งงานกับพี่นะครับ
แต่งงาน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  แต่งงานแต่งงานแต่งงาน
จ้ะ ฉัน จะแต่งงานกับพี่หลงจ้ะ
ใจแล้วนะ
ดีใจมากเลย
อังเงยอังเงยอังเงยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา